วันนี้เราพร้อมจะไปไชน่าทาวน์กันนะคะ ตามไปนะคะ พร้อมไปไชน่าทาวน์นะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ส่วนใหญ่คนเขาก็จะมาโบสถ์กันนะคะ
ระหว่างทางเราเห็นมีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีผลออกมาเต็มเลยค่ะ เล็กๆนะคะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นลูกของ cherry blossom ค่ะ ออกเต็มต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกเล็กๆ จากบ้านเรานะคะ ถนน 96 เราจะขึ้นรถไฟ สาย 2 สาย 3 นะคะ เพื่อจะไปลงที่ไทม์สแควร์แล้วต่อสาย R สาย N เพื่อจะไปคอร์เนลค่ะไชน่าทาวน์ เราจะขึ้นขบวนนี้นะคะ สาย 3 กับสาย 2 จะเป็น express ค่ะ ถึงไทม์สแควร์เราใช้เวลาแค่ 2 สถานีจากบ้านเราค่ะ
เราจะไปไชน่าทาวน์ ตอนนี้เรามาถึงสถานีไทม์สแควร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อสาย N หรือ R ค่ะ เพื่อจะไปไชน่าทาวน์กันนะคะ สถานีตรงนี้มีเยอะแยะเลยนะคะ ให้เราเลือก N R
รถไฟที่นี่มีหลายชั้นมากเลยนะคะ 3-4 ชั้นนะคะ ก็ต้องลงให้ถูกนะคะ ถ้าจะไปไชน่าทาวน์ต้องไป Down town เรามาถึงสถานีคาแนลแล้วนะคะ
ถึง Canal Street แล้วนะคะ
รถไฟใต้ดินในนิวยอร์กอาจจะเก่าซะหน่อยนะคะ เพราะว่าสร้างมาแล้วกว่า100 ปีค่ะ เวลาเจอประตูทางออกแบบนี้จะไม่ชอบมากๆเลยค่ะ ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกเหมือนหนังเรื่องหนึ่งที่อูยองอูทนายอัจฉริยะค่ะ เวลากว่าจะผ่านประตูนี้ไปได้อะค่ะ เพราะงงว่าจะออกทางไหนมันโค้งอะค่ะ ขึ้นมาบนถนนแล้วนะคะ เราต้องมองทิศก่อนทุกครั้งเลยค่ะ เราจะจับทิศโดยการที่เรามองตรงจุดแมคโดนัลล์อยู่ทางไหน ถ้าแมคโดนัลล์อยู่ทางขวามือของเรา เราต้องเดินไปทางด้านซ้าย เพื่อจะไปแหล่งไชน่าทาวน์ของเราค่ะ ดูร้าน KFC ยังมีชื่อภาษาจีนเลยนะคะ ย่านไชน่าทาวน์ของนิวยอร์กจะมีร้านค้ามากมายนะคะ คล้ายกับร้านค้าในไชน่าทาวน์ที่ประเทศไทย ก็คือสำเพ็งบ้านเราเองนี่ค่ะ และย่านธุรกิจไชน่าทาวน์แถวนี้ก็คล้ายกับเซี่ยเหมินที่ประเทศจีนเลยนะคะ เรามาถึงไชน่าทาวน์แล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ขวามือจะเป็นไชน่าทาวน์นะคะ จะมีคนจีนอยู่กันเยอะนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เรายืนอยู่นี้เป็นฝั่งอิตาเลียน มีประวัติที่คนแถวนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าสองฝั่งนี้เขาไม่ถูกกันนะคะ เพราะว่าทำธุรกิจด้วยกันนะคะ ก็คือว่าจะยกพวกตีกันนะคะ อยู่บ่อยๆนะคะ เมื่อสมัยก่อน เมื่อเราเดินข้ามถนนมาแล้วนะคะ ร้านแรกเราก็จะเจอร้านเป็ดย่างเลยนะคะ แถวนี้ก็จะมีร้านเป็ดย่างบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เยอะไปหมด แล้วก็จะมีอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะ กุ้งมังกร เยอะแยะขายราคาไม่แพง แล้วก็มีผลไม้หน้านี้ลำไยเยอะมาก มะม่วงค่ะ เงาะเหี่ยวเลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งมังกรตัวใหญ่ มีผักคะน้านะคะ มีขิง มีใบกุยช่ายนะคะ เดี๋ยวขากลับเราค่อยแวะมาซื้อ ร้านขนมไข่ร้านประจำของเราค่ะ พี่ไก่มาทีไรกินทุกทีค่ะ นับเม็ดขาย นะคะ
Yeah, one 15 piece.
ขายร้านประจำนะคะ เรานับเม็ดขายเอาอะค่ะ
ไส้ธรรมดา2เหรียญก็ประมาณ70กว่าบาท ถ้าไส้ช็อกโกแลตก็3เหรียญก็ประมาณ100กว่าบาท หน้านี้น่าจะเป็นหน้าลำไยนะคะ ไม่ว่าจะร้านไหนก็มีลำไยวางขายนะคะ แล้วก็มีฝรั่งไต้หวันนะคะ และนี่กล้วยมาจากประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลากลางวัน เราจะเดินไปที่ถนนมอสนะคะ เพื่อจะไปกินก๋วยเตี๋ยว ผ่านร้านขนมไข่ไต้หวันนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวขากลับเราค่อยแวะซื้อ ร้านนี้ก็เป็นร้านชาไข่มุกไต้หวันนะคะ มีชาเยอะหลายแบบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาซื้อ ชื่อร้านเทนเลนทรีนะคะ พิกัดให้นะคะ เรามาถึงร้านบิ๊กหว่องแล้วนะคะ เป็นร้านเป็ดย่างหมูย่างซี่โครงหมูย่างนะคะ ข้าวหมูแดง ข้าวหน้าเป็ด อร่อยมากค่ะร้านนี้ จีนแท้ๆ เป็นจีนแต้จิ๋วนะคะ เราจะเดินต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ถัดจากร้านบิ๊กหว่องค่ะ จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะ เพื่อนๆนักกินอย่าเพิ่งเบื่อเดินตามกันนะคะ และนี่ค่ะ เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ที่เราจะกินแล้วนะคะ มานิวยอร์กทุกครั้งต้องมากินนะคะ ชื่อร้านบ็อกกี้เลสเตอรอง หิวแล้วล่ะค่ะ เราเข้าไปในร้านกันเลยนะคะ ร้านนี้คนแน่นมากนะคะ คนไทยที่มาก็จะมากินร้านนี้นะคะ เขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ เปิดมากว่า 80 ปีแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ กินตั้งแต่ 3 เหรียญตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 เหรียญแล้วค่ะ เมนูของโปรดเราก็ปอกเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็หอยจ้อค่ะ
เดิมนะคะร้านที่แบบมากินบ่อยๆก็คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบ ร้านคนแน่นมากแต่ก่อน ห้องเดียวค่ะตอนนี้ก็คือคนเยอะได้อาหารมาแล้วนะคะ กิน
น่ากินไหมคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นใหญ่ทะเลนะคะ แล้วก็ชามของเราบะหมี่เป็ดแห้ง อันนี้ของเรานะคะบะหมี่แห้งนะคะ อร่อยมากค่ะ เป็นบะหมี่เป็ดย่างนะคะ แล้วเราก็ต้องสั่งของชอบของเราค่ะ เปาะเปี๊ยะทอดแล้วก็หอยจ้อค่ะ
กินได้ยังไงคะ พ่อพามากิน ตั้งแต่สมัยพ่อร้านแรกเลย ที่มาอยู่อเมริกา
ลงจากเครื่องบินก็มาร้านนี้เลย
เจอคนเดิมด้วยนะ
พี่ไก่บอกว่าเป็นร้านแรกที่คุณพ่อพามาทานนะคะ ลงจากเครื่องบินก็มาที่ร้านนี้เลย
มีอะไรเราก็จะมากิน
เรากินอิ่มแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาช้อปปิ้งหาของกินกลับบ้านอีกอะค่ะ อันนี้เหมือนข้าวห่อใบบัวของเราเลยนะคะ เรามาซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ถั่วงอกนะคะ กลับบ้าน แล้วก็มี ซาลาเปานะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ เอากลับบ้านนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปาไม่มีไส้นะคะ ที่คนจีนชอบกินกันนะคะ แล้วก็มีจุ๋ยช่ายเราเอาเต้าหู้ทอดนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปทำไข่พะโล้ทานค่ะ อันนี้เหมือนข้าวห่อใบบัวของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแบบซุปราดค่ะ โอ้ท่านผู้ชม ร้านนี้คนขายหล่อค่ะ น้องก็น่ารักเลยซื้อเยอะหน่อยค่ะ
เขาแบบว่า อันนี้ด้วยค่ะคล้ายๆบ๊ะจ่างเราเลยหรือข้าว แล้วก็มีของเยอะแยะเลยค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ตึกนี้คือตึกโรงเรียนสอนภาษาจีนนะคะ เราจะเดินซื้อของกลับบ้านนะคะ เดินไปเรื่อยๆหาของกลับบ้านนะคะ ร้านฮอตกี่นี่คนก็มากินกันเยอะนะคะ ใกล้หน้าหนาวร้านอาหารก็จะทำเป็นห้องๆแบบนี้นะคะ ปิดมิดชิดนะคะ นี้เป็นร้านนวดร้านสปานะคะ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่แถวนี้เยอะแยะเลยค่ะ ร้านนวดชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ50เหรียญได้อะค่ะ เป็นอาชีพที่รายได้ดีมากๆเลยนะคะ อยากมาเป็นหมอนวดที่นี่จังเลยค่ะ
คอยอะไรเนี่ยคอยพิมพ์
แถวนี้มาแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเราอะค่ะ แต่ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่แล้วก็มาหาของกินที่นี่เยอะเหมือนกันนะคะ เราเดินมาถึงร้านที่ 5 ของวันนี้นะคะ ร้านบิ๊กหว่องอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อเป็ดย่างหมูย่างซี่โครงหมูย่างกันนะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบอก มานิวยอร์กแรกๆเหมือนกันนะคะ พี่ไก่ก็จะพามากินร้านนี้นะคะ กินแล้วคิดถึงเมืองไทย เป็ดตัวหนึ่งตอนนี้ประมาณ 20 เหรียญแต่ก่อนประมาณ 10 กว่าเหรียญ สำหรับตัวเองกินร้านนี้มาก็10 ปีแล้วนะคะ
มาทานร้านบิ๊กหว่องแล้วนะคะ เป็ดกับหมูแดง เดี๋ยวเราจะเอาเป็ดกลับบ้าน
ซี่โครงหมูนี่นุ่มจริงๆนะคะ อร่อยค่ะ พอเราจ่ายเงินร้านนี้เขาพูดภาษาจีนกับเราอะค่ะ เขาพูดแต้จิ๋วด้วยนะคะ แล้วก็มีบางคนพูดไทยได้ด้วย พากันมาชิมร้านที่ 6 นะคะ ร้านเลนเดนทีนะคะ เดี๋ยวเขียนพิกัดไว้ให้นะคะ ชาที่ต้นตำรับของเขาก็คือชาอูหลง Black Sugar Milk Tea นะคะ อร่อยมากค่ะ ตอนเราเดินผ่านตอนแรกร้านนี้คนแน่นมากเราก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนและนี่คือขากลับเราก็เลยแวะเข้ามาซื้อกินตอนนี้ว่างพอเราเข้ามาคนก็เข้ามาแน่นกันอีกค่ะ
ร้านเดิมที่เราเคยพามานะคะ เป็นร้าน มีข้างใน มีชาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะซื้อกลับบ้าน
ได้ยินเสียงซาวแท็กเจ้าของร้านดังมากเลยค่ะ แล้วเราก็ซื้อชาเขียวนะคะกลับไปชงกินที่บ้านเป็นชาผงนะคะ green tea นะคะเอาไปชงน้ำเย็นน้ำร้อนได้หมดเลยค่ะ
เรากินอยู่หน้าร้านเลยอะอร่อย อร่อย อร่อย
ตึกที่เห็นอยู่นี้เป็นแบงก์ของคนจีนนะคะชื่อ H Bank นะคะ และนี่เป็นร้านที่7เราจะซื้อต้นหอมผักชีกุยช่ายแล้วก็คะน้า เอากลับไปบ้านทำอาหารกินกันค่ะ ขากลับลงรถไฟย้อนกลับไปนะคะจากสถานี Canal นั่งไป7สถานีแล้วก็ไปลงที่ TimeSquare ต่อสาย2สาย3ก็นั่งอีก2สถานีถึงบ้าน ไปง่ายๆเองนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะเราได้ถั่วงอกนะคะเต้าหู้ฟองเต้าหู้แล้วก็ต้นหอมผักชีคะน้าใบกุยช่ายบะหมี่แล้วก็เส้นใหญ่แล้วก็ส้มแล้วก็บลูเบอรี่และมีเป็ดย่างหมูย่างซี่โครงหมูย่างนะคะจากร้านบิ๊กหว่องใครชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันให้เยอะๆนะคะมือใหม่หัดทำคลิปหน้าเราจะไปไชน่าทาวน์กันอีกครั้งหนึ่งไปเก็บตกนะคะสวัสดีค่ะ